กล้วยทอดนายช่างนะคะ
โอ้กล้วยทอดร้านนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรนะครับ ชื่อร้าน
กล้วยทอดนายช่าง
อ๋อกล้วยทอดนายช่างเลยจ้ะเอาขายยังไงครับนี่แม่สาวน้อย
สามชิ้นสิบบาทค่ะ
สามชิ้นสิบบาทเหรอ สามชิ้นสิบบาทอันนี้อะไรครับตัวนี้เนี่ย
อันนี้เผือกค่ะ
เผือกแล้วตัวนี้อะไรนี่เหลืองๆเนี่ย
เอิมอันนี้มัน
แล้วอันนี้คืออะไรครับตัวนี้
ก็มันเหมือนกัน
อ่าสามชิ้นสิบบาทนะอ้าวเดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยมานี่แหละตัวนี้จะลองชิมให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าจะอร่อยแค่ไหนอ่ะ
กล้วยกำลังสนุก
อืมเอออร่อยอร่อย อ่ะนี่ครับคุณผู้ชมกล้วยทอด นายช่างสาขาสี่ห้างแมคโคร ห้างแมคโครจะอยู่ตรงโน้นนะครับอยู่ใกล้ๆกับแมคโครนะครับปากทางเข้าเคหะชุมชนศรีสะเกษอ้าว สามชิ้นสิบบาทอ้าวเพราะฉะนั้น ผมจะเอาสี่สิบบาทนะ เอาตัวนี้สิบบาทอันนี้สิบบาท อันนี้สิบบาทมันก็จะเป็นสามสิบ สามสิบแล้วตรงโน้นกล้วยใช่ไหมครับไอ้นั่นแหละเป็นสี่สิบบาทอ่ะผมเอาสี่สิบบาทนะเอาอย่างละสิบบาทเอ้ย เอาอย่างละเท่าไหร่นะอย่างละสิบอ่าโอเค
ได้สีเหลืองหนึ่ง
ดูแม่ค้าตัวน้อยนี่น่ารักเชียว โหเก่งมากเลยนะนี่มาช่วยขายของได้
เอาสีม่วงกับสีเหลือง
อะไรนะ
เอาสีม่วงกับสีเหลือง
ใช่ใช่ม่วงกับเหลืองเอาหมดเลย เอาอย่างละสามใช่ไหม
อย่างละสิบอย่างละสามชิ้นลูก
เออเออใช่ใช่อย่างละสามชิ้น
สามเป็นยี่สิบ
อืม ก็สรุปว่าอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ร้าน กล้วยทอดนายช่าง คุณล่ะครับพี่น้องห่างแมคโครเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ อยู่ติดกับอัน ร้านกาแฟ เอ่อตาหนวดนะครับนี่ร้านกาแฟตาหนวดอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นร้าน
เอาไข่เต่าด้วยไหม
อะไรนะ
เอาไข่เต่าด้วยไหม
ไข่เต่าเหรอไม่เอาไม่เอาแค่ตัวนี้แหละ
เอาสี่สิบเอาใส่อีก
เอาสี่สิบบาท
เอาใส่อีกวันละอย่าง
นี่ อ่าอย่างอย่างละสิบบาทอย่างละสิบบาทเอาเป็นสี่สิบบาท
อันนี้ชิ้นหนึ่งนี่ได้สามสิบแล้วใช่ไหมเอาอีกชิ้นหนึ่ง
อ่านี่แหละครับเบิ้งแม่ค้าตัวน้อยๆเพิ่นมาซอยคุณยายขายของนะครับโอ้เก่งเก่ง รู้จักทำมาหากินนะนี่โตขึ้นเนี่ยโอ้โหแบบเป็นเท่าแก่ร้อยล้านเลยนะเนี่ยท่าทางนี่ใช่ไหม อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมสี่สิบนะอ่าเดี๋ยวล้วงตังก่อนหาตังก่อนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
หนูเอาอย่างนี้สามสิบ
อืม สี่สิบบาทสี่สิบบาท
ถ่ายไปไหนถ่าย ไปบันเมนไปบันยา
อ่านี่คอยดูซิว่าสาวน้อยจะทอนเงินถูกไหม
ถามหาอยู่นี่
อ่ะ
ห้าพอดี
อ่ะ สี่สิบบาททอนเท่าไหร่หนูน้อย
สิบบาทค่ะ
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายเพิ่นนะครับกล้วยทอดนายช่างนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ